สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเคที่ชัยลิน เป็นประธานชมรม ทู บี นัมเบอร์ วัน โรงเรียนบ่อแก้ววิทยาค่ะ
ดิฉันนางสาวนิสาชนจันทราศรีผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจชมรม ทู บี นัมเบอร์ วัน โรงเรียนบ่อแก้ววิทยาค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเรานำทีมงานวงดนตรีโปงลางสร้างสุขคลายทุกข์โควิด ร่วมกับ ทู บี นัมเบอร์ วัน ชุมชนบ้านบ่อแก้ว มาบรรเลงเพลงเพื่อผ่อนคลายความกังวลให้กับผู้ที่ฉีดวัคซีนวันนี้ค่ะ
ค่ะ และในวันนี้นะคะ พวกเราสองคนจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่มาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่อนามัยบ่อแก้วค่ะ
คุณยายรู้สึกยังไงบ้างกับการฉีดวัคซีน
รู้สึกตื่นเต้นมากจะได้ฉีดวัคซีนเข็มที่สองแล้วค่ะ
วันนี้ค่ะพวกเรานำทีมวงดนตรีโปงลางมาเล่นเพื่อผ่อนคลายความกังวลให้กับผู้ที่ฉีดวัคซีน คุณยายรู้สึกหายตื่นเต้นหายกังวลลงบ้างไหมคะ
หายค่ะ เพราะว่ามีความสุขสนุกไปกับพวกโปงลางค่ะ
คุณน้ารู้สึกตื่นเต้นกังวลกลัวแบบนี้มีบ้างไหมคะ
ก็ตอนเช้ากังวลนิดหน่อย
อ๋อวันนี้ค่ะทีมดนตรีโปงลางนะคะ มาเล่นเพื่อผ่อนคลายความกังวลให้กับผู้ที่ฉีดวัคซีนวันนี้
หายกังวลค่ะเพลินดีค่ะ
เพลินดีนะคะ รู้สึกชอบใครเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบน้องเสื้อเกงน่ะ เกงสีครีมน่ะ
อ๋อกางเกงสีครีมนะคะอ๋อสวยดี
หาย
หายหายตื่นเต้นอ๋อหายกังวล แล้วคุณป้าล่ะคะ
ค่ะ หายดีเลยจ้ะ
อ๋อหายอ๋อหายดีเลยนะคะ
ทุกคนค่ะ
โอ้ยชอบทุกคนเลยน่ารักมากเลยค่ะ แล้ว
คนเหมือนกันค่ะ ชอบทุกคนเลย
เอ่อตอนที่ได้ชมโปงลางเนี่ยค่ะ คุณน้ารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าอ่าได้ได้ฟังแล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกว่าเออเพราะ
สวัสดีค่ะวันนี้ชมรม ทู บี น้ำมันของเราเนี่ยนำวงดนตรีโปงลางมาสร้างเสียงเพลงเพื่อความเอ่อให้คนที่มาฉีดวัคซีนเนี่ยได้คลายเครียดกัน คุณหมอรู้สึกยังไงบ้างคะที่พวกเราได้มาทำกิจกรรมในวันนี้
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่รพสตนะคะได้รับเกียรติจากชมรม ทู บี Number One ของโรงเรียนบ่อแก้ววิทยานะคะที่มาให้ความเพลิดเพลินและความบันเทิง ผ่อนคลายให้กับ ผู้รับบริการที่มาฉีดวัคซีนเข็มสองในวันนี้นะคะทำให้คนไข้เนี่ย รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ไม่เครียดนะคะทำแล้วทำให้แบบเหมือนช่วงที่ไปวัดความดันสามสิบนาทีเนี่ยคนไข้ความดันปกติไม่มีสูงเลย
หายค่ะแบบดูแล้วเพลิดเพลินแล้วมันทำให้จิตใจเราสบายนะคะไม่เครียดแล้วมันไม่ทำให้เรานึกคิดอะไรแล้วมันก็คลายเครียดไปในตัวนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้ท่านผู้อำนวยการได้พานักเรียนในชมรม To Be Number One มาทำกิจกรรมอะไรคะ
ครับ วันนี้ก็ได้พานักเรียนในชมรม To be Number One คณะครูตัวแทนโรงเรียนและก็ที่สำคัญก็นำวงดนตรีโปงลาง มาร่วมกิจกรรมจิตอาสา มาช่วยคุณหมอช่วยให้ให้ คุณผู้ที่เข้ารับการบริการเนี่ยได้มีความสนุกสนานนะครับ ก็จะตรงกับวิสัยทัศน์ของชมรมเรา จิตอาสาพัฒนารอบด้านไม่พึ่งพายาเสพติด ให้เยาวชนเราได้เห็นการแสดงดนตรีโปงลาง ให้มีจิตอาสาในการ อนุรักษ์วงดนตรีรักษาไว้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ซึ่งจะตรงกับวิสัยทัศน์ของ ชมรม To be Number One เราครับ
ในในฐานะ ที่ปรึกษานะคะชมรม To be Number One โรงเรียนบ่อแก้ววิทยานะคะได้นำทีมนักเรียนและคณะครูเนาะมาร่วมกิจกรรม ซึ่งจริงๆเรามีกิจกรรมหลากหลายนะคะในชมรมที่ที่เราได้จัดขึ้น ส่วนกิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราคิดว่ามันมีประโยชน์ แล้วก็ได้ รู้สึกผ่อนคลายให้กับผู้ที่มารับวัคซีนไม่ว่าจะเป็นเข็มหนึ่งหรือเข็มสองก็แล้วแต่นะคะได้ได้รู้สึกฟังเสียงดนตรีแล้วมีความสุข คลายความกังวลในเรื่องของการรับวัคซีน จริงๆแล้วเรามีการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของหลักสูตรท้องถิ่นในเรื่องของของดนตรีโปงลางอยู่แล้ว ซึ่งเด็กทุกๆคนในโรงเรียนของเราเนี่ยจะต้องได้เรียนรู้เกี่ยวกับวงดนตรีโปงลางนะคะ ซึ่งเราก็ใช้คำว่า to be happy to be โปงลาง ซึ่งทุกคนจะมีความสุข นักเรียนก็มีความสุข คุณครูก็มีความสุข ผู้เล่นผู้ฟังผู้ชมทุกคนมีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้ แล้วก็เสียงดนตรีเนี่ยมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีมีจิตใจที่อ่อนโยน สดใสร่าเริง แล้วก็โปงลางสร้างสุขคลายทุกข์โควิด สิบเก้า เฮ้